แป๊บนึงนะอยากให้ทุกคนฟังอะ แกล้งน้องไปว่า ร้องเพลงเพราะจังเลย เกิดการฆาตกรรมในห้องน้ำเกิดขึ้น
แต่เขาก็ร้องต่อนะ
จริง มีความสุขกับการร้องเพลง ทุกคนก็วันนี้วันที่แป๊บหนึ่งวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่าวันที่แปดอีกอีกกี่วันนะแปดอีกห้าวันใช่ไหมห้าหรือหกห้าวัน หกวัน จะถึงงานเปิดตัวของพวกเรา ตื่นเต้นมากมากแบบ มากมากมากอะทุกคนคือแบบไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าคือจริงๆวันนี้ที่ตัดสินใจไลฟ์เพราะว่าเรื่องในห้องในห้องซ้อมเลย ลองย้อนกลับไปคิดถึงตัวเองเมื่อก่อนคือ พอสคริปต์หรือต่างๆมันออกมามันก็มันก็เป็นปกติอยู่แล้วที่ under จะต้อง จะต้องได้พูดเยอะกว่า กว่าเต้นหรือร้องบนเวทีเนาะถูกไหม แล้วก็เลยแบบอธิบายยังไงดีตอนนั้นมันโอ้มันก็ตื้นตันนะมันอะไรสะกิดก็ไม่รู้เขาเต้นเพลงเอ็นกัน A A N Pressure ก็คือแบบเขาก็เต้นกันแล้วเราก็นั่งดูด้วยความที่
เอ เ
ตอนนั้นอะไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าฟ้าใสรู้สึกอะไรแต่ความรู้สึกเราคือ โอ้นี่เป็นครั้งที่สี่แล้วเนาะที่เราแบบ นั่งดูเขากำลังจะซ้อมโชว์ครั้งใหญ่ อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
จริง
คือหนูพูดจริงๆนะทุกคนว่าแบบ หนูจะไล่ไทำลายของตัวหนูให้ฟังแล้วกัน ว่า อย่างจริงหนึ่งอ่ะใครก็คิดว่าตัวเองจะติด
อืมทุกคนหวัง
หนูเชื่อทุกคน ทุกคนคิดว่าตัวเองจะติดอ่ะก็เป็นครั้งแรกที่เราอกหักแรงมากๆแบบ
เพราะ
ครั้งที่สองมันอกหักด้วยเพลงอะเนาะ
อืม
ด้วยความที่มันเป็น Melon Juice อะทุกคน แล้วเป็นเพลงที่แบบ เฮ้ยเราเราไม่รู้ว่าเราโดนไซโคมาจากไหนไม่รู้ว่าพวกเราโดนไซโคมาจากไหนว่า ซี จี เอ็ม อะ จะน่ารักสดใสเหมือนกับ เอช เค ที แล้วเพลงที่แบบ เพลง เอช เค ที ที่พวกเรา ซี จี เอ็ม ชอบที่สุดก็คือ Melon Juice อะ
อืม
แล้วแบบ มันทำให้พวกเราแบบอ่ะอืมเราที่สองอกหักแบบแรงมากครั้งนั้นเป็นครั้งที่รู้สึกว่าเสียใจที่สุด จำได้ว่า คือเอาจริงๆอะ เหมือนประกาศประกาศเราประกาศกันตรง
คอมมอน
คอมมอนรูม แล้วก็หนูก็เดินออกไป ตรง ลานลานจอดรถ แล้วก็ แล้วก็ไปยืนกับพี่ฟอร์มั้งตอนนั้นไม่แน่ใจว่ามีใครบ้างแต่รู้ว่ามีพี่ฟอร์คนนึง คือสำหรับหนูอะหนูก็รู้สึกว่า มันก็ควรมีพื้นที่สำหรับพี่ฟอร์ได้แล้ว
อืม
สำหรับหนูหนูคิดแบบนั้นนะตอนตอนซิงสองเลยคือแบบ คนที่ได้คะแนนสอบทุกอย่างเป็นที่หนึ่งมาตลอดอะไรเงี้ย
อืม
อืมแล้วก็วงเราขึ้นชื่อว่าเป็นวง performance นี่อะไรเงี้ยพวกหนูก็ไม่ได้ไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้เช่นกันก็ยืนเหมือนยืนสัญญากับพี่ฟอว่าเฮ้ยสักวันมันต้องเป็นของพวกเรานะอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วหลังจากนั้นก็มันก็ติดโควิดอีกอะเนาะแบบพอเมลอนพอเมลอนปุ๊บก็ติดโควิดอีกคือทุกครั้งที่เราปล่อยเพลงมันก็จะติดโควิดแบบ
คือเหมือนแบบเวลามันพอดีเป๊ะๆกรอบ
อืม
<laughs> ดังกรอบเลย
พอที นั่นแหละ แล้วก็แบบ อยาก แต่จริงๆซิงสองก็ขอบคุณโอโตนะนะแบบโอโตนะทำให้เรายังมีแรงฮึดต่อที่คิดว่าอยากจะสู้ในซิงสาม
อืมชอบสิ่งนี้มาก
แต่พอซิงสาม พอประกาศซิงสามแล้วมันก็ยังไม่มีชื่อเราอะทุกคนครั้งนั้นนะคือครั้งที่ทำให้เรารู้สึกแบบขึ้นมาว่า เคยชินกับมันซะเถอะ ทำความชินกับความเจ็บปวดนี้ได้แล้วอะ เราต้องเราต้องชินได้แล้วถ้าเราไม่ชินเราก็จะเจ็บไปเรื่อยๆ เก็ตเก็ตใช่ไหม
อืม
รู้สึกเหมือนกันไหมว่าเราต้องแบบ เฮ้ยมันไม่ใช่ที่ของเราหรอกเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คิดคิดแบบนี้เลยนะซิงสามประกาศเนี่ยแล้วแล้วยิ่งโดนขยี้ว่า first อะไรนะ
First
first original song ของ ซี จี เอ็ม แล้วก็มาเร็วด้วยแบบวงอื่นกว่าเขาจะมี original song ครั้งนึงนี่คือแบบ โหกี่นานไม่รู้
นานแต่เรา เราแค่ซิงสามก็ได้แล้วอะไรเงี้ย
เราซิงสามก็มีแล้วอะทุกคนแล้วแบบมันดูสำมันมันดูเป็นเพลงที่สำคัญมากอะ
อืมดูพิเศษ
โหตอนนั้นตอนนั้นที่เรายังไม่รู้เลยว่ามาลีคือเพลงอะไรแต่รู้แค่ว่าแบบว้าวแต่มันไม่มีชื่อเราเว้ย เก็ตปะ
อืม
แล้วก็มาครั้งนี้ที่ที่ประกาศอีกจริงๆอะพอ มาลีพอท้อไปแล้วแต่ว่าเราก็แอบหวังนะว่าเฮ้ยเราจะไม่ได้จริงๆเหรอวะแบบซิงสี่มันก็เลยอยู่ไม่กี่คนแล้วนะที่จะมาเป็น first ได้อะ first time อะมันก็ควรจะมีชื่อเราบ้างนะทั้งที่ โทษตัวเองนะทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย เหมือนแบบ เหมือนคิดว่า เราเองก็คิดว่า คนอื่นก็ไม่เห็นต้องทำอะไรเลยนี่ทั้งที่เราไม่ได้เราไม่ได้ดีเทลเลยนะว่าเฮ้ยเขาทำอะไรบ้างเราไม่เคยไปนั่งถามเขาหรือรู้จักเขาว่าเฮ้ยทุกคนทำอะไรมาบ้างแต่ว่าเราตัดสินเขาไปแล้วว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ทำไมเขาติดล่ะ กับเราที่ ที่ทำอะไรก็ดูผิดดู
ไม่ทำ
ทำความผิดหนึ่งครั้งจะถูกจำไปจนตายอย่างเงี้ย
อืม
อันเนี้ยเกิดขึ้นกับพวกหนูจริงๆเว้ยแล้วหนูก็แบบ ทุกครั้งที่ไม่ติดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิด เกิดการเอาความผิดนี้มา
วนซ้ำเรื่อย
ลีว่า เฮ้ยก็เคยทำแบบนี้ไง
ๆอืม
ทั้งที่จริงๆ จริงๆถ้าพูดถึงสามตอนสองสิ่งแรกอะหนูพยายามทำดีมาแล้วแต่สิ่งสามนี้หนูไม่ทำอะไรเลยหนูยอมรับที่แบบ มันมันหมดแรงจะพยายามแล้วอะตอนนั้นอะแบบ แล้วพอประกาศสิ่งสี่เนี่ย ของเราอะมีแรง
อ่ะอัลบั้มอัลบั้ม
เออไม่ใช่อัลบั้มที่หนึ่งประกาศอัลบั้มที่หนึ่งเนี่ยก็แบบ เราอะพูดเราดันพูดออกมาตอนประกาศว่าชินแล้วแหละอะไรเงี้ย
อืม
วันนั้นนะพี่สิตาก็เลยมาคุยกับเราว่าแบบเฮ้ยแกเคยชินกับมันจริงๆหรอวะอะไรเงี้ยแบบนั่งร้องไห้คุยกับพี่สิตาเย็นเจ็ดโมงเช้า
โอ้
นั่นแหละมันทำให้เราแบบเออวะเราไม่ได้เคยชินกับมันเลยอะเราเราอยากที่จะยืนอยู่ตรงนั้นเราอยากจะเป็นสิบหกคนในนั้นอะเราไม่อยากยืนข้างหลังเพื่อนแล้วซ้อมเต้นโดยที่ไม่มีบล็อกของตัวเองอีกแล้วอะแบบเราก็ไม่รู้เว้ยว่าแบบคือคนอื่นคนอื่นเขาอาจจะเหนื่อยกันก็ได้แบบที่ที่ตรงนั้นแต่ว่าเราต้องการที่ตรงนั้นจริงๆอะแบบเราตอบคำถามตัวเองได้แล้วว่าเราเฮ้ยเราต้องการที่ตรงนั้นจริงๆถึงเราไม่ได้เต้นสวยเท่าคนอื่นถึงเราอาจจะไม่ได้ performance ดีเท่าคนอื่นแต่เราอยากมีที่ยืนตรงนั้นน่ะนั่นคือความฝันของเรานั่นคือที่ที่เราแบบที่เราเซ็นสัญญาเข้ามาที่นี่อ่ะ
มันคือความฝันที่เราอยากเป็นไงแบบ
ใช่คือสุดท้ายแล้วเราหนีตัวเองไม่ได้เลยว่าเราอยากแบบอยากยืนอยู่ตรงนั้น
คือเราอยากเข้ามาเพราะแบบเราอยากเป็นนั้นๆไงแต่คือแบบพอเราแบบเริ่มอกหักเรื่อยๆมันเริ่มแบบมันเริ่มท้ออะแต่แบบเราก็ยังอยากเป็นอยู่นะ
ใช่ อกหักเรื่อยๆ ใช่ทุกคนมันก็จะมีเพลง Flashlight นิดหน่อยนิดหน่อยพูดถึง Flashlight ก็ครั้งนี้มันเป็นออนไลน์เนาะถูกไหม
อืม
ครั้งนี้มันเป็นออนไลน์เพราะฉะนั้นเพลงก็จะแบบ
น้ำมูก
ตื้นตันนิดนึงไม่รู้ว่าครั้งแรกออนไลน์ครั้งแรกจะเป็นยังไงนะฮะอืม
เอาจริงหนูว่าทุกคนนะอยากให้มันแบบ onsite แหละแบบ
ใช่ใช่
ไปแสดงให้ทุกคนดูแต่คือแบบสถานการณ์มันไม่ได้จริงๆแล้วคือแบบเวลามันเร่งแล้ว
อยากมีคนมาถือไฟฉายให้ <laughs> คือหนูก็ไม่แน่ใจว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้างไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นเรารู้แค่ว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำโชว์มาให้ดีที่สุดจริงๆเพราะฉะนั้นนี่ไงหนูก็ฟ้าใสสัญญาวันนี้เอาเอานิ้วก้อยเข้ามาเอานิ้วก้อยเข้ามา
อือ
นี่สัญญากันไว้แล้วว่าครั้งหน้าจะต้องเป็นของพวกเราถูกไหมพูดออกมา
ใช่
<laughs> คืออยากถ้าถ้าถามหนูนะ first time จริงๆเคยคิดว่าอยาก first time กับเพื่อนเพื่อนในกลุ่มแต่เขา
อืม
first time กันไปหมดแล้ว
อืม
คืออย่างอย่างหนูก็พันโป้ติดตั้งแต่ซิงแรกแล้วก็มีพิมพ์เจ latin เป็น under ใช่ไหมล่ะแล้วก็ซิงสองอ่ะพิมพ์ก็ first time ไปก็ซิงสามก็ยังเจกับ latin ก็ยังไม่ติดซิงสี่อ่ะเจก็ first time ไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเอ้ยจริงเราเราก็คิดนะเราเคยคิดนะตอนที่เราตอนที่หนูสนิทกับปีโป้กับปริมามากๆอ่ะที่อยู่ในห้องเดียวกันอ่ะเฮ้ยมันเป็นอะไรที่กดดันมากเลยนะปีโป้ปีโป้ปีโป้ก็เป็นตัวเองมากๆที่แบบที่แบบหูปีโป้เป็นปีโป้ที่ไม่หาหาไม่ได้จากที่ไหนอีกแล้วอะ
อืม อืม อืม
แล้วแบบปริมาก็สวยหูคนอะไรสวยไม่รู้สวยสวยมากอะ
อืม เออในมุมตอนตอนนั้นน่ะหนูก็รู้สึกแบบเอ็นดูพี่นะเพราะแบบเอออยู่ท่ามกลางคนที่แบบค่อนข้างแบบมี
อยู่ท่ามกลางใช่
character โดดเด่นอะไรเงี้ย
ที่แบบสนิทแล้วสนิทตอนนั้นสนิทกับพี่ออมมากๆด้วยอะแล้วแบบ
อืม
คนนึงก็กัปตันคนอ่ะ center เพลงร้องไว้อีกคนนึงก็
อืมเขามี character โดดเด่น
เป็นตัวเอง อะไรก็ไม่รู้แล้วเราคือเด็กที่แบบ
เจน ยังหาทางตัวเองไม่เจออะไรอย่างงี้
ไม่เคยทำอะไรเลยเออยังหลงทางอยู่เลยอะเราแบบ แต่ก็ต้องขอบคุณคนเหล่านั้นนะคะ ที่ทำให้หาทาง ตึงไม่รู้ว่าเจอหรือยัง แต่ว่าก็ยังเดินอยู่เรื่อยๆ พยายามไม่หยุดนะ ตอนนี้ แต่ว่าถ้าเหนื่อยเมื่อไหร่ก็ไม่แน่ ก็ต้องขอพัก ก็พูดพูดกันแบบใจๆ เพราะไม่อยากเอาตัวเองไปผูกไว้กับตรงนั้นอีกแล้วที่แบบอยู่ๆพอพอมันพอมันกระแทกเข้ามาแรงๆแล้วแบบ ทิ้งทุกอย่างเลย ไม่อยากมีตรงนั้นอีกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเหนื่อยก็จะพักเอง